รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับสัปดาห์นี้ดูผมแต่งตัวอาจจะเรียกว่าเข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งก็เริ่มหยุดทำการแล้วตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับในช่วงนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับจริงๆแล้วท่านก็เป็นผู้ที่อยู่ในวงการตำรวจทางหลวงมาโดยตลอดนะครับท่านพันตำรวจเอกสุขสวัสดิ์คูสิทธิผลนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก็คงสนทนากันเพราะสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่รู้สึกจะปิดยาวที่สุดเลยเนี่ยนะครับปิดตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่9วันนี้วันที่10ที่เราออกอากาศกันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วก็อยากจะสนทนากันเพราะว่ารู้สึกว่าจะเปิดทั้งมอเตอร์เวย์บางช่วง
ครับ
แล้วก็เปิดทั้งมอเตอร์เวย์ ไปทาง จังหวัดนครราชสีมาเปิดมอเตอร์เวย์กันมีบางช่วงแล้วรู้สึกจะเปิดมอเตอร์เวย์ไปจังหวัดกาญจนบุรีกันด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามรู้สึกว่าตำรวจทางหลวงก็คงต้องรับผิดชอบหนักพอสมควร
ครับ
นะครับรู้สึกว่าเห็นบอกว่า มีทั้งตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ดีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบ.ตร.จริงๆแล้วท่านเพิ่งคุยกับผมเมื่อ2วันที่แล้วนี่เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเห็นบอกว่าคาดว่าตัวเลขปีนี้พยายามจะลดตัวเลขอุบัติเหตุให้ลดน้อยลงตำรวจทางหลวงเนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างครับในการที่จะจัดการดูแลเรื่องการลดอุบัติเหตุและบวกกับในเรื่องของมาตรการของโควิด -19 เนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็นำเรียนนะครับก็เทศกาลสงกรานต์ครับมันก็ต้องให้ควบคู่กันไปทั้ง ด้านการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็เรื่อง
ครับ
ความปลอดภัยการลดและป้องกันอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ต้องทั้งสองอย่างนี้ต้องควบคู่กันไป
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนี่ยเราก็ทางท่านผบ.ตร.ก็มีการออกข้อบังคับในการ ให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้นก็คือการเปิดช่องทางพิเศษ
ครับ
ในถนนบางสาย
ครับครับ
นะครับแล้วก็การห้าม รถบรรทุก
อืม
วิ่งผ่านถนนบางสายที่มีการจราจรหนาแน่น
อืมอืม
รวมถึงเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิด ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 นะครับเปิดใช้ชั่วคราวเพื่อ ระบายรถบริเวณถนนมิตรภาพช่วงลำตะคองสีคิ้ว
ฮะ ครับครับครับ
นะครับก็ เป็นเรื่องด้านการให้ความสะดวกด้านการจราจร
อืมอืม
นะครับส่วนเรื่องความลดและป้องกัน
ตามภาพนี่เลยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับการ
ครับ
ลดและต้องป้องกันอุบัติเหตุไปด้วย
ครับ
นะครับก็มีการบังคับใช้กฎหมายบ้าง
อืม
นะครับการเตรียมความพร้อมหลายๆด้าน
ครับ
นะครับเช่น
ครับ
เตรียมเรื่อง รถยก
อืม
เรื่องอาสากู้ภัยเตรียมเรื่องการประชาสัมพันธ์ในการใช้เส้นทางต่างๆนะครับและเหล่านี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมความพร้อม
อืม ครับครับ
เรียบร้อยครับ
ครับทีนี้ในเส้นตาแต่ละเส้นทางเนี่ยจะมีจุดในเรื่องของเช่นลำตะคองก็ดีหรือสายเอเชียก็ดีหรือสายทั้งขึ้นทางภาคเหนือทั้งภาคอีสานแล้วก็ไปทางภาครู้สึกไปทางจังหวัด เพชรบุรีไปกาญจนบุรีลงภาคใต้เนี่ยมีการ
ครับ
จุดตรวจในเรื่องอย่างไรบ้างแล้วก็คำถามที่สองเนี่ยจะมีคนเยอะมากที่เรียกว่าดื่มสุราอย่างเงี้ย
ครับ
พวกมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีมาตรการยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ตามนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับ
ครับครับ
ในการตั้งจุดตรวจแบบใหม่ที่เป็นมาตรฐาน
อืม อือฮึ
ไม่ว่าจะมีการติดตั้งกล้อง เป็นเรียลไทม์
อือฮึ
นะครับกล้องประจำตัวเจ้าหน้าที่
ครับ
รวมถึงการเครื่องวัด แอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ย
ฮะ
ก็จะมีตามแผนว่าอยู่ในจุดที่สถิติการเกิดอุบัติเหตุสูง
ฮะ
นะครับก็จะมีทั่วตลอดเส้นทางนะครับรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายใน จุดอื่นๆเช่นการติดตั้งกล้องความเร็วซึ่งเป็น
ครับ
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุหลักเลยของทุกเทศกาล
อืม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 
นะครับของตำรวจทางหลวงเองก็จะมี จุดติดตั้งกล้องประมาณ200จุด ทั่วประเทศ
โอ้ ทั่วประเทศ
นะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุครับ
ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องกล้องอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็ ติดกันทั่วทั้งประเทศเลย
ใช่ครับ
บวกกับในเรื่องของระบบโลจิสติกระบบการขนส่งมันเรามีทั้งมอเตอร์เวย์ถนนก็กว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามีมาตรการของกระทรวงคมนาคมเนี่ยบอกว่าให้ลดเวลาเดินทาง
ครับ
บน บนมอเตอร์เวย์เนี่ยรู้สึกว่า ให้ความเร็วสูงถึง120กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงถูกต้องไหมครับ
ครับการความเร็วรถบนถนนมอเตอร์เวย์ไม่ว่าจะเป็นหมายเลข7
ฮะ ฮะ
กรุงเทพพัทยามาบตาพุดหรือว่าหมายเลข9วงแหวนตะวันออก
อืม อืมฮึ ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยก็วิ่งได้ไม่เกิน120อยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับ แต่มีอัตราความเร็วใหม่ก็คือบนถนนที่เพิ่งออกใหม่เมื่อไม่นานนี้เองก็คือ
ครับครับ
ทางหลวงหมายเลข
อาฮะ
32ก็คือสายเอเชียมุ่งหน้าจะไปทางภาคเหนือ
ครับ
แต่จะใช้ได้แค่ระยะ46กิโลเมตรเท่านั้นนะครับคือในโซนตั้งแต่ กิโลเมตรที่ 4 ถึงกิโลเมตรที่ 50 นะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็จะเป็นเข้าสู่โซนความเร็วใหม่คือไม่เกิน 120 ส่วนถนนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงความเร็ว
อืม ไว้ที่
กฎหมายเดิมอยู่ก็คือถ้านอกเขตเทศบาลคือ
90
90 ในเขตเทศบาลคือ
อืม
80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอาจารย์
อืมเห็นบอกว่าคือเรียกว่าเอาละถึงจะเป็น90กิโลเมตรบางจุดก็เป็น120กิโลเมตรเนี่ย
ครับ
ทีนี้เวลาในจุดตรวจเนี่ยนะครับในความเร็วเนี่ยประชาชนจะทราบได้อย่างไรครับว่าจุดเนี้ย120กิโลเมตรจุดนี้90กิโลเมตรเนี่ยจะทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบได้ยังไงครับตอนนี้
คือต้องเรียนว่าถนนที่ใช้ 120 เนี่ยมีเท่านี้จริงๆณเวลานี้ครับ
มีป้ายบอกไหมฮะ มีป้ายบอกไหมครับ
ก็ อย่างถนน 32 ที่เปิดล่าสุดเนี่ย
ครับ
จะมีป้ายบอกว่า คุณกำลังจะเข้าสู่โซนที่เป็นความเร็ว 120 แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บนพื้นทางหรือว่าเรียกว่า
อืม
rubber stick
อ๋อ
ที่เป็นแถบสีเขียวว่า คุณกำลังจะเข้าสู่โซน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
อ๋อจะมีป้ายเป็นสติ๊กเกอร์สีเขียว
เป็น rubber stick เป็น พื้นไม่เรียบอะครับ
อ๋อ
ที่จะเป็นเตือนว่าคุณ
กำลังเข้าโซนละ
เข้าโซนนี้แล้ว
120กิโลเมตร
ใช่ครับ
แล้วในพื้นที่90กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนี่สีอะไรครับท่านครับ
90 เนี่ยคือถนนทั่วไปเลยอาจารย์
อ๋อ
ทั่วประเทศจะเป็น 90 จะมียกเว้น
อ๋อ
ตามที่เรียนไปคือหมายเลข 7 หมายเลข 9 แล้วก็สายเอเชียใน ช่วงที่เปิดใช้ 46 กิโลเมตรเนี่ยครับ
อืม ครับครับครับ
ที่จะใช้ความเร็ว 120
เอาละเอาละทีนี้
ครับ
เราเริ่มใช้กันจริงๆเนี่ยในมาตรการที่จะดูแลเรื่องของตำรวจทางหลวงก็ดีตำรวจการท่องเที่ยวก็ดีในเรื่องของทั้งโควิด-19 เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่10 15หรือถึงวันที่18
ครับ
เมษายนครับท่านครับ
จริงๆที่เขานับ 7 วันทุกเทศกาลก็คือเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนับตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16
10 ถึง 16
ครับที่เป็นเทศกาลจริงๆ 7 วันนี้แต่ว่าการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานทุกหน่วยเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม อืม
9 ถึงวันที่ 19 เลยครับ
โอ้เหรอฮะ
เพราะว่า บางท่านเนี่ยหยุดต่ออีกวันหนึ่งก็จะได้
มันมีฟันหลออยู่วันศุกร์ที่16เนี่ย
ลา ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนก็ลากิจลาปงลาป่วยแล้วก็เรียกว่าหยุดยาวก็ตั้งแต่วันที่9ไปทอดไปจนถึงวันที่18เลย
ครับ ครับ
อืมอืม
ก็เลยต้องเตรียมความพร้อมถึงตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 19 เมษายนซึ่งถือว่ายาวนานเป็นเทศกาลยาวนานครับ
อืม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  ครับ ครับทีเนี้ยในช่วงเนี่ยนะฮะเห็นท่านรองผมเรียกพี่เด่นเนี่ยนะฮะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เนี่ย
ครับ ครับ
บวกกับบิ๊กปั๊ดเนี่ยท่านผบ.ตร.เนี่ยเห็นบอกว่าคาดว่าตัวเลขการเดินทางออกจากต่างจังหวัดเนี่ยในช่วงวันที่9ถึงวันที่11เนี่ยน่าจะประมาณ 3.5 ล้านคน และในช่วงที่กลับเนี่ยนะครับวันที่15ถึง18เนี่ยตัวเลขอาจจะสูงถึง 3.7 ล้านคนเนี่ยทุกปีนะท่านนะผมก็ไปในช่วงสงกรานต์แล้วคนกลับมาเนี่ยเห็นบอกว่าจากกรุงเทพไปเฉพาะแค่เขาใหญ่ไปปากช่องเนี่ยขับรถเนี่ย4
ครับ
ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมงเนี่ยปีนี้มันจะใช้เวลามากขนาดนั้นไหมครับท่านครับ
ก็นำเรียนว่าการคาดการณ์นะครับการเดินทางเนี่ย เปรียบเทียบกับปีใหม่
อือฮึ
ที่ผ่านมาสงกรานต์เนี่ยจะมากกว่าปีใหม่ 16%
อืม
นะครับแต่ว่าจะ มากกว่าสงกรานต์เมื่อปี 63 อีก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าสงกรานต์ 63 เนี่ย ไม่มีโควิดคนเดินทางน้อย
ใช่
นะครับ
แต่ปีนี้จะเป็นยังไงฮะ
ปีนี้ก็เยอะกว่าปีใหม่ที่ผ่านมา
เพราะอะไรครับ
ก็เนื่องจากว่าหนึ่งคือการท่องเที่ยวต่างๆคือปกติเทศกาลสงกรานต์ จะมากกว่าปีใหม่อยู่แล้วเพราะคนต้องการกลับบ้าน
อืมฮึอืม อืม
อีกทั้งเมื่อสงกรานต์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้กลับกัน นะครับปีนี้ก็เลยจะมาก
เพราะปีที่แล้วคือเรียกว่างดเทศกาลสงกรานต์
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับที่รัฐบาลยกเลิกไป
ฮะ
คนก็เลยอาจจะเก็บไว้ปีนี้น่าจะกลับบ้านกันมาก
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าอย่างที่ผ่านมาคือวันที่ 9เนี่ยลดปริมาณจะเริ่มเยอะตั้งแต่ช่วงบ่าย แล้วก็จะพีคที่สุดคือวันที่10ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะเยอะที่สุดเลย
อืม
นะครับคือวันเดินทางออกแล้วก็จะค่อยๆลดลงในวันที่11 12จนถึงวันที่13เนี่ยทุกคนจะอยู่ในพื้นที่จะ
อืมฮึอืมฮึ อืมอืมฮึ
อยู่ในภูมิลำเนาของตัวเองหมดแล้ว
ครับครับ
ก็วันที่3น่าจะเป็นการเดินทางที่เบาบางที่สุดในช่วงเทศกาล
เอาล่ะสมมุติคนเริ่มออกกันเนี่ยบางคนก็เริ่มออกในคืนวันที่8กันแล้ว
ครับ ครับ
คือแล้วคนเริ่มออกจริงๆจังๆเนี่ยก็คือวันเสาร์วันที่ 9วันที่10เนี่ย
ที่10 ครับ
เริ่มเดินทางกันจริงๆจังๆเนี่ยนะครับถามก็ต้องเรียนถามท่านรองผู้การทางหลวงเนี่ยว่า คนที่จะเริ่มเดินทางกันออกจริงๆเนี่ยก็คือวันที่9วันที่10แล้วก็เดินทางกลับเนี่ยน่าจะวันที่10 16 17 18เนี่ยเดินทางกลับกันมาทยอยกลับกันมาเนี่ย
ครับ
มีการเตรียมความพร้อมกันอย่างไรเนี่ยก็จะเดินทางสายหลักๆเนี่ยนะครับสายเอเชียสายมิตรภาพสายเพชรเกษมเนี่ยก็จะเดินทางสายหลักๆเนี่ยมีทางเลี่ยงทางอื่นนะครับที่จะแนะนำเห็นบอกมีแผนที่เนี่ยเดี๋ยวอยากให้ทีมงานโชว์แผนที่ให้ดูนิดหนึ่งเนี่ยทางเลี่ยงเนี่ยนะครับ
ครับ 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 เราคาดว่าอาจารย์ครับคนเดินทางกลับเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14นะครับเพราะว่าฉลองเทศกาลเรียบร้อยแล้ว
มี ฮะ อ่า
แล้วก็จะเยอะที่สุดมากที่สุดคือวันที่ 15นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดวันสุดท้ายเพราะว่า16ก็เริ่มทำงานแล้ว
วันที่15 อืม ครับ13 14 15อันนั้นคือเทศกาลสงกรานต์วันครอบครัว13
ครับ
14 15นี่คือวันที่เรียกว่าหนักๆเลยละ heavy heavy กันเลยล่ะทีนี้วันที่16เนี่ยจะเริ่มอาจจะเดินทางกลับคือวันที่15ละ
ครับ ครับ 15กลับแล้วครับ
เอาละอันนี้คือเส้นทางอะไรครับตรงนี้
อันนี้คือ
อันนี้กรุงเทพมหานคร
ครับอันนี้คือสายเหนือนะครับก็คือ
ครับ
วันกลับเนี่ยจะเริ่มหนาแน่นที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เส้นทางเลี่ยงเมืองคือทางเนี้ยจะมาจากทางกำแพงเพชรเชียงใหม่
อืม อืมครับผม
คนจะกลับมานะครับรวมกับอีกทางหมายเลข117ทางด้านขวาอาจารย์ครับ
ครับ
มาจากทางจังหวัดพิจิตรพิษณุโลก
อืมอืมอืม
ก็จะมารวมกันที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะครับเข้าสู่กรุงเทพมหานครในถนนพหลโยธินแล้วก็ถนนสายเอเชีย
คือทุกอย่างจะมารวมอัดกันที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยแหละ
ที่นครสวรรค์ใช่ครับปกติสมัยก่อนเนี่ยจะติดที่บริเวณสะพานเดชาติวงศ์
ใช่
ถ้าคนสมัยก่อนจะ ทราบตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้
ฮะฮะ
ทางกรมทางหลวงได้ทำถนนบายพาสเลี่ยงเมือง
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ก็ คนที่มาจากกำแพงเพชรก็ไม่ต้องเข้าเมืองแล้ว
อืม
ก็จะเลี่ยงเมืองแล้วมาเจอตรงบริเวณถนนพหลโยธิน
อืมอืม
ก็ มีการเปิดช่องทางพิเศษไว้บนถนนพหลโยธินนะครับก็สามารถผ่าน
เรียกว่าคือไม่จำเป็นต้องข้ามสะพาน เด
เดชาติวงศ์
ชาติวงศ์แล้วก็จะมาทางเลี่ยงเมือง
ครับ ครับ
ข้ามตรงนี้
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็จะมีการเปิดช่องทางพิเศษบนถนนพหลโยธินในเขตจังหวัดนครสวรรค์ระยะทางประมาณ20กิโลเมตร
อืม ครับผม
นะครับเข้าสู่จังหวัดชัยนาท
ครับ
สิงห์บุรีอ่างทอง
อืม
ก็จะมีการเปิดช่องทางพิเศษอีกช่วงหนึ่งก็คือบริเวณต่างระดับอินบุรี
อืม
นะครับแล้วก็สู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อืมอืมอืม
แล้วก็จะมาหนาแน่นบริเวณต่างระดับบางปะอินนะครับ
อันเนี้ยตรงเนี้ยละเนี่ยละโอ้โหอันนี้จะเป็น
ในเขต ครับ
ทางยกระดับ เป็นทาง เรียกว่าวงแหวนรอบนอกด้วย
ครับ
อ่า
จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่แยกรถ ทั้ง3ทาง
อืม
คนที่จะเข้ากรุงเทพ
ครับ
ก็จะไปทางวงแหวนตะวันออก
อืมอืม
นะครับวงแหวนตะวันตก แล้วก็เข้าสู่โทเวย์อีกทางหนึ่ง3ช่องทางเดินรถ
อืม อืมอืมอันนี้ก็จะมาจากทางภาคอีสาน
ครับ
มาจากทางวังน้อยมาจากสระบุรี
ครับ
อันนี้จะไปจังหวัดไปโคราชด้วยไปทางเพชรบูรณ์ไปแยกไปทางหนองแคไปทาง
ใช่ครับ ผู้แค
พุแค
ครับ
อืม
ครับผม
เอาละทีนี้อันนี้มาจากบางปะอินเอาละอันนี้คือส่วนของทุกแสงทุกอย่างก็เอาเราจะพุ่งมาที่ ต่างระดับบางปะอิน
ครับ
แล้วอันนี้ก็อาจจะไปทางชลบุรีไปทางภาคตะวันออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับเอาละ
ก็ในส่วนนำเรียนว่าเส้นทางเลี่ยงสายเหนือเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ถ้าไม่อยากไปรวมกันที่ต่างระดับบางปะอินเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อ่า
ก็อาจจะเลี่ยงไปทางหมายเลข340ได้
อืม
นะครับหรือว่า340เนี่ยจะไปทางสุพรรณบุรี
ครับผม
สำหรับผู้ที่อยู่ทางภาคตะวันตกทางนครปฐมเนี่ยก็เลี่ยงไปทางนี้
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
หรือ ไปทางบางปะหัน สาย347
อืมอืม
ก็ไม่ต้องเข้าเอเชียตรงต่างระดับบางปะอินได้
อืมอืม
ก็สามารถไปทาง ทางหลวงหมายเลข9ไปวงแหวนตะวันตกได้เลย
อันนี้เป็นทางเลี่ยง
ใช่ครับ
ที่เพิ่งสร้างใหม่แล้วก็เพิ่มเส้นทางให้กับพี่น้องประชาชน เพิ่มมากขึ้น
จริงๆมีมานานแล้วครับได้ประชาชนก็ทราบมาหลายเทศกาลแล้วว่าไปทางนี้จะไม่หนาแน่นกันที่บริเวณต่างระดับบางปะอิน
อืม ครับผมเอาละเอาละโอเคแล้วอีกเส้นทางหนึ่งเมื่อกี้นี้
นะครับ อันนี้สายเหนืออันนี้ไปอีสานครับอาจารย์
อันนี้ อันนี้ละ
อีสานเนี่ยเส้นทาง
อันนี้เป็นเส้นทางที่ผมใช้มากที่สุดเลยล่ะ
ครับ
ฮะ
ก็ต้องนำเรียนว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ภาคอีสานเพราะว่ามีหลายจังหวัดนะครับที่มา
ทั้งอีสานตอนบนอีสานตอนล่าง
ใช่ครับ
ฮะ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่วนใหญ่จะเดินทางมาที่บริเวณ ต่างระดับบางปะอินตรงนี้นะครับต่างระดับบางปะอินก็จะรับรถเช่นกันทั้งตะวันตกตะวันออกรังสิต
ใช่ ครับ อืม อืม
นะครับ จุดนี้เนี่ยจะมีการเปิดช่องทางพิเศษ นะครับขามาซึ่งเมื่อวันที่9ที่10ก็มีการเปิดไปแล้ว3ช่องทางเดินรถ
อ๋อ เออ
เปิดที ในช่องทางด่วน3เพิ่มอีก3ช่องเลย
โอ้ต้องอย่างนี้ต้องรีบบอกผมเลยเราต้องบอกท่านผู้ชมเลยเพราะว่าเขาจะเดินทางไปเรียกว่าไปทั้ง
ครับ
ขึ้นไปทางขอนแก่นไปทางอุดรหรือมาทางสุรินทร์ไปทางบุรีรัมย์ไปทางอุบลราชธานีไปนครราชสีมาบอกเลยครับตรงนี้
ครับ ครับ ก็จะมีการเปิดช่องทางพิเศษในวันเดินทางออก
ฮะ
นะครับ3 ช่องทางตั้งแต่บริเวณต่างระดับบางปะอิน
ครับ ครับ อืม
จนสู่บริเวณวังน้อยอาจจะเข้าเขตจังหวัดสระบุรีถ้าการจราจรหนาแน่นมาก
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ไปอีสานจะมี2ทางเลือกก็คือ ไปทางเส้นหลักก็คือเข้าสู่ จังหวัดสระบุรีถนนมิตรภาพ
อืม ครับ
นะครับแล้วช่วงที่จะมีการจราจรหนาแน่นก็คือช่วง บริเวณมวกเหล็กกลางดง
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
นะครับซึ่ง ได้มีการเปิดมอเตอร์เวย์ไปแล้วตั้งแต่วันที่ 9นะครับ
มอเตอร์เวย์ ฮะแต่มอเตอร์เวย์เนี่ย คนยังเข้าใจผิดคิดว่าเปิดตั้งแต่บางปะอินไปจนถึงปากช่องไปถึงนครราชสีมาซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเพราะว่าที่เสร็จสมบูรณ์ที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็คือแค่ช่วงลำตะคองสีคิ้วเท่านั้น
ปาก ลำตะคองถึงสี่คิ้ว
ใช่ครับ
จบอยู่แค่สี่คิ้ว
ใช่ครับ
ยังไม่ถึงที่จะโคราชหรือนครราชสีมา
ครับ
คือแค่ เน้นย้ำคือ ที่ไหนนะฮะ
ลำตะคองสีคิ้วระยะทาง36กิโลเมตรครับ
เท่านั้นเอง
แค่นั้นเองครับจุด
แต่ก็เรียกว่าใช้เฉพาะ เป็นมอเตอร์เวย์ข้างบนแต่ห้ามรถบรรทุกขึ้นอย่างเด็ดขาด
ครับห้ามรถบรรทุกและรถจักรยานยนต์ขึ้น เนื่องจากว่าถ้ามีอุบัติเหตุมันจะแก้ไขยาก
อ๋อ แล้วเสียเงินเสียทองไหมฮะ
ก็ยัง
ที่จะใช้มอเตอร์เวย์
เปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ไม่มี เรียกว่า คนที่ขับรถสี่ล้อนี่ละโอ้
เนี่ยครับอาจารย์ เนี่ยครับ ก็เรียนว่า
ผมนี่อยากขึ้นมากเลยเพราะเห็นลำตะคองสวยงามมาก
<laughs> ครับ จะเปิดเป็นขาออกนะครับเป็นทิศทางเดียวนะครับในวันที่9ถึง 13 ขาออกอย่างเดียว
เป็นขาออกเท่านั้นเอง ขาเข้า
ขาเข้าไม่เปิดครับเพราะว่าไม่มีปัญหา
ขาเข้ายังไม่เปิด อ๋อ
ส่วนวันกลับก็คือตั้งแต่วันที่
ฮะ
ถึงวันที่ 16 นะครับก็จะเปิดเป็นขาเข้ากรุงเทพ
ครับ อืมอืม
ในทิศทางเดียวกัน
อืม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งลำตะคองจะ
ครับ
เป็นไว้สำหรับ ช่องของเจ้าหน้าที่ หรือว่าเป็นช่องใช้ฉุกเฉินเท่านั้น
เป็นสองเส้นทาง
ครับคือฝั่งซ้ายเนี่ยครับที่ติดลำตะคองเนี่ย
อืม
จะไม่ให้ใช้
อ๋อ
เนื่องจากว่า ทางยังไม่เรียบร้อยทั้งหมด
โอเค
ฉะนั้นให้เดินทางทิศทางเดียว
โอเคเอาละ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 ทีนี้เอาละคำถามเราเหลือเวลาอีกประมาณ4
นะครับ
3 4 5 นาทีเนี่ย
ครับ
จุดอำนวยความสะดวกของตำรวจทางหลวงเนี่ยมักก็จะมีจุดอำนวยความสะดวกให้คนเรียกว่าบางคนแบบง่วงเหงาหาวนอนอยากจะพักเนี่ยมีจุดอำนวยความสะดวกเนี่ยประมาณกี่จุดฮะ
ครับ
ทุกภาคทุกภาคเลยเนี่ย
ของตำรวจทางหลวงเนี่ยจะมีหน่วยบริการทั้งหมด 201 หน่วยทั่วประเทศ
โอ้เหรอฮะ
ครับในแต่ละ
มีอะไรบ้างฮะมีน้ำท่าให้ดื่มมีอะไรบ้างหรือมีกาแฟไหมให้ดื่มเนี่ย
ครับ มีมากกว่านั้นครับก็คือมีทั้ง
<laughs> มีมากกว่านั้น
เครื่องดื่ม
ครับ
มี Wi-Fi มีห้องน้ำ
อืม
มีถึงที่พักด้วยซ้ำจะพักแบบชั่วคราว
มีที่พักให้ด้วย ฮะ
เหนื่อยพักสัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็มีห้องให้
โอ้
หรือจะพักแบบค้างคืนก็มีให้อีกนอนค้างคืนได้เลยเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วค่อยตื่นขึ้นมาไปขับรถไปต่อก็มีเหมือนกัน
เหรอฮะมีห้องแอร์ให้พัก
มีห้องแอร์มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบหมด
เหรอฮะ โอ้
นะครับซึ่งก็ทำมานานแล้ว
ครับผม ฮะ
นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ก็ บางหน่วยก็จะมีน้องๆจากเทคนิคจากวิทยาลัยอาชีวะ
ครับผม ฮะ
มาช่วยตรวจสภาพรถให้ด้วย
โอ้นี่ตำรวจทางหลวงนี่บริการให้อย่างเรียกว่า
ครับ
เหมือนเมืองนอกเลยนะฮะ
เต็มที่แล้ว
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอาจารย์ มี การมาตรการโควิดด้วย ต้องมีเจลแอลกอฮอล์มี
แล้วฮะ
การทำความสะอาดทุกกี่ชั่วโมงมีหมด
โอ้โห
นะครับรู้สึกจะมีอินโฟส่งให้เดี๋ยวลองเปิดดู
ครับผมโอ้โฮ
นะครับ
เรียกว่าเหมือนกับอำนวยความสะดวกมีกาแฟมีที่พักมีเรียกว่าใครเหนื่อยเนี่ยนอนพักได้
ครับ ครับ
2-3 ชั่วโมงก็นอนพักได้เลย
ครับ
โอ้โฮอย่างดี
เข้ามาแล้วประทับใจกลับไปทุกคนครับ
นะฮะโอ้โฮเอาละทีนี้สงกรานต์ปีนี้เราหยุดยาวเนี่ยคาดการณ์ว่าพี่น้องจะสามารถเดินทางกันเนี่ยแล้วก็อยากประชาชนให้พี่น้องประชาชนเรียกว่าไว้วางใจตำรวจทางหลวงได้อำนวยความสะดวกได้นี่คือ200หน่วย
ครับ เนี่ยอาจารย์ ครับ
บริการมีทั้งที่พักนอนห้องน้ำ
ครับ
บริการ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเครื่องดื่ม
ครับ
มีการตรวจสภาพรถให้ด้วยด้วยฮะ
บางหน่วยที่น้องๆมาช่วยกันมีครับ
ครับครับ
ครับ
ก็มาจากบรรดามหาวิทยาลัยบ้างวิทยาลัยสถาบันเทคนิค
ครับ ครับ
เด็กอาชีวะ
ครับ
อาสาสมัครมาช่วยดูแลกันด้วย
ครับที่สำคัญข้างล่างครับ
คือ โควิด
ครับ
-19 มาตรการป้องกันหน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิแอลกอฮอล์ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน
ครับ ครับ
ทุกๆจุดเลยเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เอาละครับทีนี้ขาไปทั้งขาไปขากลับเนี่ยประชาชนต้องวางแผนอะไรบ้างครับให้เวลาท่านอีกไม่เกิน3 นาที
ก็เตรียมอยู่3อย่างนะครับเตรียมเรื่องคนก็คือตัวเราเองเพราะว่าเราต้องใช้เวลาบนถนนนานกว่าปกติ
อืม
ต้องร่างกายต้องพักผ่อนเพียงพอไม่ดื่มสุราแอลกอฮอล์
อืม แน่นอนห้ามดื่มสุราเด็ดขาด
นะครับ ใช่ครับอันที่2เตรียมเรื่องยานพาหนะเรื่องรถตรวจสภาพให้ดี
อืม
นะครับเช็คสภาพให้เรียบร้อยจะได้เดินทางไม่มีปัญหา
ครับ
อันที่3ก็คือเตรียมเส้นทาง
อืม
นะครับเส้นทางหลักเส้นทางเลี่ยงเส้นทางเลือกที่เรามีความพร้อมมีตามสื่อต่างๆได้ประชาสัมพันธ์ไป นะครับก็ขอให้เตรียมไว้ท่านจะได้ความสะดวกมากยิ่งขึ้น
แล้วมีหน่วย
นะครับ
แพทย์ไหมครับเกิดมีอุบัติเหตุรถคว่ำหรือไปการชนเชิญกันเนี่ยมีหน่วยแพทย์ในการให้การบริการด้วย
ครับก็ในเพจตำรวจทางหลวงเนี่ยจะมี ลิงก์ไว้ให้นะครับคุณอยู่ใกล้ตรงไหนและคุณมีเหตุ
อืม
นะครับคุณกดเข้าไปคุณจะทราบว่าหน่วยนี้อยู่ใกล้คุณมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อ
อืม
นะครับแล้วก็สายด่วนที่ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงคือ 1193
ครับ
นะครับของตำรวจทางหลวงครับ
ครับ ครับเอาละสุดท้ายอีก30วินาทีท่านมีอะไรที่จะประชาสัมพันธ์ว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยพร้อมที่จะให้บริการประชาชนเรียกว่าตำรวจยุคใหม่เนี่ยเรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางเพราะเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยปิดยาวมากถึงเรียกว่าใช้เวลาถึงเกือบ10วันทีเดียวครับ
ครับ ครับก็ เรียนว่า เทศกาลสงกรานต์ครับเป็นเทศกาลของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
การเดินทางก็มากกว่าปกติกำลังเจ้าหน้าที่ก็มีจำกัดนะครับก็ขอให้ทุกท่านรักษาวินัยนะครับแล้วก็รักษา
อืมอืมอืม อืม
ความเตรียมความพร้อมในการเดินทางนะครับท่านจะได้รับความสะดวกได้รับความปลอดภัย
อืม
แล้วก็กลับมาอย่าง สมบูรณ์
ครับ
ที่มาทำงานต่อนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับอาทิตย์ข่าวเด็ดวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับพันตำรวจเอกสุขสวัสดิ์คูสิทธิพลนะครับที่ พูดถึงเรียกว่าตำรวจทุกปีก็จะมีการพัฒนานะครับเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลเป็นไปตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็สำคัญที่สุดคือผมถูกใจมากนะครับก็มี200กว่าจุดมีเรื่องของอำนวยความสะดวกในเรื่องที่พักกาแฟโควิด -19 แล้วก็มีหน่วยแพทย์ดูแลตรวจสภาพรถอย่างดีทีเดียวก็ขอให้เรียกว่าปีนี้ลดอุบัติเหตุ
ครับ
ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับขอขอบพระคุณ
ครับ ครับกราบขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับท่านรองผู้บัญชาการนะครับท่านรองผู้การทางหลวงนะครับก็
ขอบคุณครับ
ตำรวจพร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ช่วงนี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ของบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือ BEM จำกัดนะครับรฟม.และ BEM นะครับก็ฉลองสงกรานต์ชวนผู้สูงอายุผู้โดยสารรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงฟรีระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนะครับรฟม.ร่วมกับบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับให้บริการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคล MRT สายสีน้ำเงินและสายฉลองรัชธรรม MRT สายสีม่วงเตรียมฉลองเทศกาลสงกรานต์และวันผู้สูงอายุแห่งชาติปี 2564 นะครับจะเปิดให้ผู้โดยสารที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปโดยสารรถไฟฟ้า MRT ทั้งสองสายฟรีในระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2564 ได้ตลอดระยะเวลาให้บริการตั้งแต่เวลา 6:00 น.ถึง 2 ถึง 24.00 น.ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ยามทีเดียวนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมสถาบันครอบครัวในการพาผู้สูงอายุเดินทางท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆรอบเส้นทางรถไฟฟ้า MRT โดยผู้สูงอายุสามารถแสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อขอรับคูปองโดยสารรถไฟฟ้าฟรีได้ที่ห้องออกบัตรผู้โดยสารประจำสถานีรถไฟฟ้าได้ทุกสถานีครับเอาละครับอาทิตย์ข่าวเด็ดวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยก็คือเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นเดินทางอย่างสะดวกปลอดภัยและเราได้สนทนากับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจทางหลวงนะครับและก็สะดวกสบายกับการเดินทางโดยมีตำรวจคอยดูแลตลอดเส้นทางครับก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับหมดเวลาอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ